วันนี้เป็นวัน อาทิตย์ที่ยี่สิบมีนา สี่แปด ที่กลุ่มคณะนิสิต ที่เข้ามาบวช ก็ยังน้อยวันเต็มทน อีกไม่กี่วันวันที่ยี่สิบหก ก็เป็นวัน ลาสิกขา ตามที่หมายกำหนดเอาไว้ จากนี้ไปก็ยังเหลือไม่กี่วัน ขอให้พวกเรา ทุกท่านที่เข้ามาบวช ให้ตั้งอกตั้งใจ ภาวนา การภาวนา ปฏิบัติพระพุทธเจ้าท่าน มีกำหนดเอาไว้ เพราะสมัยพระสมัยนั้นพระสงฆ์ทั้งหลาย ก็ว่า ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ปฏิบัตินี้ รู้สึกว่า ทำได้ยากยาวไกล พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่า ถ้าเอาจริงเอาจัง ก็ไม่เหลือวิสัย ถ้าหากว่าท่านผู้ใด มีอุปนิสัยเก่า พอสมควรแล้ว ให้ภาวนา อยู่ในสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม อันใดอันหนึ่งในสี่กรรมฐาน คือกายก็ได้เวทนาก็ได้จิตก็ได้ธรรมก็ได้ อันใดอันหนึ่ง ท่านผู้นั้น อย่างช้า เจ็ดปี เร็วกว่านั้นเจ็ดเดือน ถ้าเร็วก็เจ็ดวัน อันนี้คือพระพุทธเจ้าท่าน บอกตรัสเอาไว้ แต่พวกเราท่านทั้งหลาย เอาจริงๆถ้าเอาจริงเอาจังอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัส ก็คิดว่าคงจะไม่เหลือวิสัย แต่โดยมากพวกเราท่านทั้งหลายมันจะเผลอเสียมากกว่า อย่างตั้งเข้ามานาทีหนึ่งเผลอไม่รู้ว่ากี่ครั้ง จะให้อยู่ในสติปัฏฐานสี่ ให้สติอยู่ในกายตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเว้นเสียตลับ ก็คงจะ เป็นเรื่องที่ สู้กันพอสมควร แต่ถ้าหากว่าพวกเราเห็นพิษภัยในวัฏสงสาร เห็นความเกิดเห็นความแก่ความเจ็บความตาย เป็นมัจจุราชที่จะ กัดกินเราอยู่ตลอดเวล่ำเวลาคล้ายๆว่าเป็น เหมือนกับเสือสิง หรืออสรพิษอยู่ต่อหน้าเราจะกดกัดฉกเราจะตลอดเวลา เราก็คงจะมีสติอยู่กับตัวเองตลอด ได้แต่อันนี้คงจะ ลักษณะ อย่างนั้นไม่ได้ บางทีใจของเรายัง ไปถือว่าเสือสิงห์กระทิงแรดเหล่านั้นอสรพิษเหล่านั้น ยังเป็นเพื่อนเป็น เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายของเราอยู่ ยังเป็นที่ นอนนอนจมนอนใจกับสิ่งเหล่านั้นอยู่ ไม่เห็นพิษภัย เพราะนั้นใจของเราจึงเผลอไผล ออกไปตามอารมณ์ข้างนอก มากกว่าที่จะอยู่กับตัวเอง แต่ถ้าหากว่าเห็นพิษภัย เป็นพิษเป็นภัยจริงๆว่าสิ่งเหล่านั้น ความแก่ความตายกินเราอยู่ตลอดเวลา ใจของเราก็คงจะไม่ เผลอ หรือว่ารื่นเริง มัวเมากับสิ่งภายนอก ก็คงจะอยู่ในสติปัฏฐานสี่ ได้ แต่นี้มันยาก เพราะกิเลสฝ่ายต่ำมันดึง ชุดลาก จิตใจของเราให้ไหลลงต่ำๆอยู่เสมอ เพราะนั้น ธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเจ็ดเดือนเจ็ดวัน เจ็ดเดือนเจ็ดปี สำหรับพวกเราท่านทั้งหลายหรือว่าปุถุชนทั้งหลาย โดยมากก็จะคงจะสุดวิสัย แต่ถ้าว่า อริยชนอริยชนผู้มีความมุ่งมั่น เห็นพิษเห็นภัยจริงๆก็คงจะทำได้ ถ้าทำได้อย่างนั้นก็ท่านว่า มรรคผลนิพพาน รอเราอยู่ ไม่เกินกว่านั้น ถ้าจิตใจอยู่ในสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมอยู่ตลอดเวลา จะหลุดพ้นจากกิเลสไม่เกินเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน อันนี้คือพระพุทธเจ้ารับรองเอาไว้ เพราะนั้นเพราะฉะนั้น พวกเรา ที่จะทำจิตให้สงบ ไม่ถึงกับจะทำให้จิตหลุดพ้นจากกิเลส เพียงแต่ทำจิตให้สงบ ทำจิตให้เป็นหนึ่ง พยายามให้ ให้สติอยู่กับกรรมฐานใดกรรมฐานหนึ่ง กรรมฐานลมหายใจเข้าหายใจออก บริกรรมอยู่ในจิตในใจ เวลาเดินไปมา เวลาปัดกวาดเวลาเดินเวลาเดินบิณฑบาต ให้มีสติอยู่ ให้มีสติอยู่กับการเป็นอยู่ของตนเอง อันนี้ก็มีโอกาสที่จะทำจิตให้สงบเป็นหนึ่งได้ ไม่เหลือวิสัย ถ้าว่าพวกเรามีความพยายามมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอยู่ เอาเถอะบวชข้าพเจ้าบวชมามาในครั้งนี้ ออกจากนี้ไปข้าพเจ้าคงจะ หาโอกาสอย่างนี้ได้ยาก เพราะออกไปมันก็ต้องได้สู้กับการเป็นอยู่สิ่งรอบด้าน ทุกอย่าง แต่คราวนี้ข้าพเจ้ามาศึกษา ธรรมปฏิบัติเข้ามาศึกษา ธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าจะพยายามทำจิตให้สงบให้ได้สักครั้งหนึ่ง ถ้ามีความพยายามมีความมุ่งมั่น อย่างนั้นหลวงพ่อว่าคงไม่มีปัญหาคงไม่มีคงไม่เหลือวิสัยนะ คือพยายาม อย่าให้เผลอพยายามทำจิต พยายามตร่อมจิตมันคิดไปก็ดึงกลับมามันคิดไปก็ดึงกลับมาให้อยู่กับกรรมฐานใดกรรมฐานหนึ่ง พุทโธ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 อยู่ อยู่ทั้งยืนเดินนั่งนอนตื่นขึ้นมากับพุทโธเอาไว้ อีกสัก ไม่เหลือวิสัยจิตก็จะเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่ง เมื่อจิตเข้าสงบ เข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่งได้แล้ว นั่นแหละ เราจะคุ้มค่ามากในการบวชในพระพุทธศาสนาในครั้งนี้ในการบวชเป็นพระในครั้งนี้ จะเป็น อารมณ์หรือว่าความจำไม่ลืมเลย แต่ถ้าว่าจิตเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่งเราจะ มีความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนามีความเชื่อมั่น ในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นผู้มีบุญคุณต่อเราจริง ที่ท่านแนะนำสั่งสอนว่าการทำจิตให้สงบหรือเอาสติอยู่กับจิต จิตเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่งมีความสุข เป็นจริงอย่างที่พระพุทธเจ้า หรือครูบาอาจารย์แนะนำจริงๆข้าพเจ้ายอมรับ ในการ ทำจิตให้สงบว่ามีความสุขเนี่ยข้าพเจ้ายอมรับนะ นี่แหละการยอมรับไม่ใช่บอกยอมรับในความได้ยินได้ฟังมาแล้วก็ เกิดความเชื่อน่าจะเป็นอย่างนั้นเฉยๆฝังรากไม่แน่นว่างั้นเถอะ ถ้าหากว่าเราทำจิตให้สงบได้สงบจริงๆได้สัมผัสในความสงบจริงๆตามที่ ตัวเองได้ปฏิบัติมา ตามแนวแถวของพระพุทธศาสนาตามแนวแถวของพระพุทธเจ้าที่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนตัวเองทำได้จริงๆนั่นแหละความเชื่อความฝังลึกในจิตใจหรือว่าความ เชื่อมั่นใน ธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา จะฝังได้แน่นฝังได้ลึกเพราะภาคปฏิบัติ แต่ถ้าว่าเราเรียนเราศึกษาเฉยๆมันไม่แน่น มันโยกโยกคลอนคลอน ถ้าว่าใคร มาอ้างเหตุผล ให้ฟัง เเราก็ไหลไปตาม เหตุผลของเขาแต่เหตุผลของเขานั้นไม่ใช่เหตุผล ด้วยหลักที่เป็นความสัจจริง แต่บางครั้งเพราะความโง่ของเรา เพราะความไม่รอบคอบของเรา เพราะเราไม่ได้ไตร่ตรองให้ลึกซึ้ง เราก็เลยหลงกลหรือว่าหลงคารมของเขาที่เขามาแนะนำชี้แนะสั่งสอน เราก็ไปกับเขาได้ง่ายๆ เพราะเราไม่มีหลักแต่ถ้าว่าเรา ได้ประพฤติปฏิบัติ จนทำจิตให้สงบเป็นหนึ่งแล้วแค่เราฝัง รากลึก ไว้ใน พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วตัวนั้นจะถอนไม่ขึ้นเพราะเราเชื่อ เหมือนกับ เราว่าเชื่อว่าไฟมันร้อนอย่างนี้ หรือน้ำแข็งมันเย็นอย่างนี้ คนจะมาพูดด้วยน้ำแข็งมันร้อนนะ เขาจะพูดยังไง เราก็ไม่เชื่อเขาเพราะว่าเรามั่นใจว่าน้ำแข็งมันเย็น หรือว่าไฟมันร้อนอย่างนี้ถึงไฟเราไม่ได้จับ แต่เขาว่าไฟมันเย็นนะไม่มีอะไรหรอกไฟ แต่เราเคยเจอมาแล้วเนี่ยเราก็รู้แล้วไฟเนี่ยมันต้องร้อน เออไฟเนี่ยร้อน อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยถ้าเราได้สัมผัส ด้วยหลักธรรมคำสั่งสอน ที่พระพุทธเจ้าแนะนำ เออเรื่องสมาธิจิตสงบ มีความสุข นัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เราจะเชื่อได้ด้วยตนเอง เพราะนั้น พวกเราท่านทั้งหลายที่มาบวชในครั้งนี้ ผม ไม่มองเห็นอย่างอื่นที่จะ เป็นสาระที่เป็นประโยชน์ยิ่งกว่าทำจิตให้สงบทำจิตให้เป็นหนึ่งให้ได้ ถ้าว่าพวกท่านทำจิตให้สงบทำจิตให้เป็นหนึ่งให้ได้ นี่แหละธรรมะจุดนี้จะเข้าสู่จิตใจของท่าน ท่านจะคิดทำอะไรต่อไปในอนาคต ถึงจะมีความทุกข์ร้อน ถึงจะมีมรสุมมาในทิศทั้งสี่ โลกธรรมแปดจะกระพือพัดซัดศาสตร์เข้ามา พวกท่านทั้งหลายก็จะมีที่เกาะที่กำบัง ที่หลบที่หลีกที่เล้นคือธรรมะ ธรรมะ ปฏิบัติตัวนี้แหละ จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของจิตใจของพวกท่าน ตลอดไปเป็นอนันตกาลถ้ามีมรสุมมีความทุกข์เข้ามา พวกท่านก็จะวิ่งเข้าหาความสงบเพราะพวกท่านเคย หลบซ่อน ได้เคยหลบเคยซ่อน ในที่กำบัง คือจิตเข้าสู่ความสงบได้ นั่นแหละถ้าพวกพวกท่านทั้งหลายได้ประสบความทุกข์ขึ้นมา ทางกายทางใจหรือสิ่งอะไรก็ตาม ในโลกนี้พวกท่าน จะท่องเที่ยวอยู่ในโลกต่อไปเนี่ย ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งไม่วันใดก็ต้องวันหนึ่ง ไม่ครั้งใดก็ต้องครั้งหนึ่งต้องเจอแน่นอน ในความทุกข์นั้น แต่เมื่อความทุกข์นั้นเข้ามาหาพวกท่านแต่ถ้าพวกท่าน ไม่มีที่พึ่งไม่มีเกาะไม่มีที่กำบัง ไม่มีที่ พิง ความทุกข์ท่านจะกระพัดกระพือพัดซัดสาดพวกท่านทั้งหลาย ผลที่สุด จะเหมือนกับกลิ้งเหมือนลูกฟุตบอลเลยว่างั้น แต่ถ้าว่าพวกท่านทั้งหลายมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ ในสมาธิธรรม เนี่ย พวกท่านทั้งหลายจะ พอไปเจอมรสุมเหล่านั้น ก็จะวิ่งหาจุดนี้ทันที หาความสงบ บริกรรมปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น ทำจิตให้เป็นหนึ่งทำจิตให้เป็นกลางทำจิตให้สงบ สิ่งเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะเข้ามากระทักกระแทกหรือว่ากระทบกระทั่งจิตใจของเราได้เพราะนั้นธรรมะภาคปฏิบัติจุดนี้ จะใช้เป็น นานเท่านานสำหรับผู้ ได้ประพฤติปฏิบัติ ได้ สัมผัสหรือว่าได้อย่างลึกลงถึงความสงบได้แล้ว จิตเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่งได้แล้ว เพราะนั้น พวกเราท่านทั้งหลาย ที่มาบวชในครั้งนี้อย่าให้เสียท่าเสียทีนะ ในหลักที่ท่านบอกเอาไว้ว่าอารักขกรรมฐาน กรรมฐานควรเจริญเป็นนิจ อยู่สม่ำเสมอเรียกว่าอารักขกรรมฐาน พุทธานุสติระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ที่มี ที่เกื้อกูลหนุน ที่แนะนำสั่งสอนสัตวโลกอย่างพวกอย่างพวกเราท่านทั้งหลาย คือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้มีพระคุณและตรัสพระธรรมคำสั่งสอน ให้พวกเราประพฤติปฏิบัติ อย่างศีลห้า อย่างนี้สำหรับฆราวาส ศีลอุโบสถศีลแปดอย่างนี้ มีคุณค่าอย่างไร สำหรับสามเณรก็ศีลสิบ สำหรับพระก็ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด อันนี้คือศีล จากนั้นก็ทานะคือการ ให้ทาน การเสียสละ ที่พระพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอน จากนั้นทำหมวดต่างๆที่ท่านแนะนำอบรมสั่งสอนพวกเราท่านทั้งหลาย อันนี้ก็คือพระคุณของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านสอนมาแล้วท่านมุ่งหวังอะไรจากเรา ท่านปรินิพพานไปแล้วเข้าสู่นิพพานไปแล้ว ท่านมุ่งหวังอะไรจากเรา เรากราบเราเคารพเรากราบไหว้เทิดทูนบูชาพระองค์ไม่รับรู้ทางนั้น แต่พวกเราได้พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติมีคุณค่ามีประโยชน์สำหรับเราถ้าว่าผู้ใดมีธรรม ผู้นั้นมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขในครอบครัวใดมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ ครอบครัวนั้นก็มีความร่มเย็นเป็นสุขประเทศชาติใด มีคุณธรรม ประจำจิตประจำใจประเทศชาตินั้นก็มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข เพราะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสเอาไว้พระธรรมของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบ ไหว้ เคารพบูชาพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีพระคุณ ต่อเรา อันนี้ให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า จากนั้นเมตตา เมตตาคือแผ่เมตตาให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ให้มีความร่มเย็นผาสุข เราต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่นก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา คนที่มีเมตตาหลับและตื่นเป็นสุขไม่มีเวรมีภัย ต่อใครทั้งหมด เพราะสิ่งไหนก็ตามเราก็ให้อภัย ไม่ถือโทษโกรธโกรธเคืองไม่ผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรกับใครทั้งหมดใครๆทั้งหมด เพราะการผูกอาฆาตพยาบาทเขานั้น ไม่ดี เราเขาอาฆาตเรา ก็ไม่ดีเขาเราอาฆาตเขาก็ไม่ดี ถ้าให้อภัยกันต่างคนต่าง ทำผิดทุกคนมีผิดได้ทุกคนแต่ให้อภัยกัน เวรทั้งหลายก็จะระงับได้แต่ถ้าหากว่าทุกคนมีการ ไม่ให้อภัยไม่ให้อภัยกันจองเวรกันอยู่ตลอดเวลาต้องจองเวรกันอยู่ตลอดไป เวรนั้นจะไม่ระงับเพราะนั้นเมตตาเท่านั้นเอง ที่จะเป็นเครื่อง ค้ำจุนหนุนให้เวรภัยทั้งหลายจะไม่เกิดที่เกิดแล้วก็ จางหายไป เพราะเมตตา เพราะนั้น ท่านจึงให้มีเมตตาประจำใจ ตื่นขึ้นมาก็กำหนด บริกรรมก่อนภาวนาก็กำหนด ข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุข แล้วก็ปล่อยวาง ไม่ใช่พูดเฉยๆว่างั้นเถอะ ออกมาจากใจจริงจริงๆข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นสัตว์อื่นเขาขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา อันนี้คือใจให้แผ่เมตตา ในใจสำหรับทุกๆทุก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 คนว่างั้นเถอะคล้ายๆกับว่า ให้เป็นอาจินระลึกไว้อยู่เสมอเราอารักขกรรมฐาน ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าที่มีต่อพวกเรา เมตตาแผ่เมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย อสุภะ ให้พิจารณาร่างกายตนและคนอื่น ให้เป็นของ ไม่งามให้เห็นตามความเป็นจริง ร่างกายของเราเป็นยังไง ตั้งแต่ ศีรษะจนถึงฝ่าเท้า แล้วเขาดูข้างในเป็นยังไง ถลกหนังออกแล้วเป็นยังไงมีเนื้อมีเอ็นมีกระดูก มี อวัยวะข้างในตับ ลำไส้ปอดอะไรทุกอย่างอยู่ในร่างกายของเรา ให้เห็นตามความเป็นจริงให้เห็นเป็นอสุภะ ถ้าว่าเราเป็นเห็นเป็นอสุภะจิตใจของเราก็จะไม่กำเริบ ในกามกิเลสทั้งหลาย อันนี้ก็คือธรรมะคล้ายๆว่าเป็นเครื่อง เยียวยาหรือเป็นเครื่องห้ามล้อหรือเป็นเครื่อง เปลกจิตใจของเรา ไม่ให้มันเตลิดเปิดเปิงไปใน เรื่องความ รักสวยรักงามจนเกินไปเพราะร่างกายของเราเป็นยังไงให้เห็นตามความเป็นจริง อันนี้เรียกว่าอสุภกรรมฐาน ข้อสุดท้ายเรียกว่า มรณะนุสติ ระลึกถึงความตายที่จะมาถึงตน ทุกคน ถึงจะมั่งมีสีสุขผลที่สุดก็ จบลงด้วยความตาย ถึงจะมียศถาบรรดาศักดิ์ขนาดไหนผลที่สุดจบ ลงด้วยความตาย เห็นไหมพวกเรา ในประเทศไทยของเรา แต่ก่อนเรื่อง มีอำนาจวาสนาถึงขนาดไหนทุกท่านที่ได้สั่ง ซ้ำทั้งสร้างคุณงามความดีหรือสร้างความบอบช้ำให้แก่ประเทศหรือว่าช่าง สร้างสิ่งสิ่งที่มันไม่ดีต่อประเทศชาติหรือสร้างคุณงามความดีต่อประเทศชาติทุกท่านเหล่านั้นก็ผ่านไป จากไป แต่ว่าการจากไปของผู้ที่ทำคุณงามความดีนั้น ถึงจะจากไปก็จากไปด้วย ตัวของท่านเองก็ สบายอกสบายใจพวกเราที่อยู่เบื้องหลังก็เชิดชูบูชา ว่าท่านเป็นคนดี แต่ผู้ที่จากไปโดยที่ ทำกรรมชั่วสุดๆแล้วจากไป ไปก็ด้วยความทุกข์ใจของท่านและพวกเราที่อยู่เบื้องหลังก็ตำหนิ ว่าการกระทำอย่างนั้นไม่ดี เพราะนั้นพวกเราทุกๆคน ให้ระลึกถึงมรณะนุสติอยู่เสมอในการเป็นอยู่ทุกย่างก้าว การเป็นอยู่ทุกขณะ หรือว่าต่อไปภายภาคหน้าที่เราได้ เป็นหมอหรือว่าทำหน้าที่การงานได้รับหน้าที่ตำแหน่ง ก็ให้สำเนียกสำนึกไปอยู่เสมออย่างที่ผมได้พูดให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ทราบ ถ้าว่าพวกเราทำคุณงามความดี เป็นหมอที่ดี จิตใจของเราก็จะได้รับความร่มเย็นผาสุข ที่อยู่เบื้องหลังก็มีแต่ความยกย่องเชิดชู ใจของเราเมื่อจากโลกนี้ไปไปปรโลกภายภาคหน้า พวกเราก็ไปด้วยความ สบายอกสบายใจไปด้วยความภาคภูมิใจไม่วิตกกังวลแต่ถ้าว่าเราทำกรรมชั่ว สิ่งที่มันไม่ดีไว้ ในชาติบ้านเมืองแล้วต่อประเทศชาติบ้านเมืองแล้วต่อคู่คนในชาติแล้ว ถึงเราจะจากไปก็จากไปแบบ ไม่สง่า คนที่อยู่เบื้องหลังก็ คนที่อยู่เบื้องหลังก็ ตำหนิติเตียน เพราะนั้น การที่เป็นอยู่ของพวกเราท่านทั้งหลาย ทั้งเป็นอยู่ ให้ประกอบคุณงามความดีอยู่ทุกเวล่ำเวลาทุก สถานที่ ให้ปัจจุบัน เป็นคนดีอยู่เสมอ ให้เตรียมตัวไว้ในปัจจุบันเสมอ ถ้าว่าคนเราปัจจุบันของเราเดี๋ยวนี้ขณะนี้เวลานี้เราเป็นคนดี เราสร้างดีไว้อยู่ตลอด อนาคต ต้องดีแน่นอน เพราะอดีตปัจจุบันเป็นเป็นคนดี อนาคตก็ต้องดี แต่ถ้าว่าเราทำกรรมชั่วในเดี๋ยวนี้ อนาคตมันก็ต้อง มืดบอด แน่นอนไม่ต้องสงสัยแล้วว่างั้นเถอะ ถ้าคนขี้เกียจเรียนหนังสือเป็นยังไง คนขี้เกียจทำการทำงานเป็นยังไง คนขี้เกียจเก็บหอมรอมริบเป็นยังไง คนทำความชั่วสุดๆแล้วเป็นยังไง ในปัจจุบันแล้วอนาคตเป็นยังไง นั่นแหละไม่ต้องพูดกัน มืดบอดไปหมด เพราะนั้นปัจจุบันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญสำหรับพวกเราเป็นอย่างยิ่ง ให้ประกอบคุณงามความดีในปัจจุบัน การมาบวชในครั้งนี้ก็ เป็นชีวิตช่วงหนึ่งที่พวกเราได้มาบวชในพระพุทธศาสนาได้ศึกษาธรรมะ ปฏิบัติ ได้ศึกษา ทั้งปริยัติด้วยทั้งปฏิบัติด้วย เพราะนั้นพวกเราจะให้เสียท่าเสียที เข้ามาบวชทั้งที ที่เน้นหนักที่สุดก็อย่างที่ผมเรียนให้พวกท่าน ทั้งหลายได้ทราบพยายามทำจิตให้สงบเป็นหนึ่งให้ได้ ในการบวชในครั้งนี้นะ แต่ว่าพวกเรามีความพยายามมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น พยายามทำจิตให้สงบคือเราจะไปคุกคีตีโมงกันมากอย่าไป พูดคุยกันมากเพราะโอกาสที่เราจะพูดคุยมีตั้งเยอะแยะไป พยายามห้ามจิตห้ามใจของตนเองไว้ ถึงอยากจะคุยก็ไม่คุย ให้เข้าเบรกเอาไว้ ให้ปฏิบัติตาม ทำคำสั่งสอนที่ ครูบาอาจารย์แนะนำตามที่ เราได้ยินได้ฟังจากธรรมคำสั่งพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ พยายามปลีกตัวอยู่ใน ความสงบ พยายามทำตัว ให้เป็นหนึ่งอยู่เสมอแล้วก็พยายาม บริกรรม กำกับ กับสติสติกับจิต สติกับจิต การเคลื่อนไหวไปมาทุกอย่างก้าว การเคลื่อนไปไหวไปมาของร่างกายทุกทุกครั้งให้มีสติ ถ้าเรามีความพยายามอยู่ สม่ำเสมอ นะ ไม่วันใดก็ต้องวันหนึ่งความสงบก็จะต้องมา พวกเราต้องได้สัมผัสต้องได้ริมรสแห่งความสัมผัสแน่นอน ไม่ต้องสงสัยนะ นัตถิสันติปรังสุขขังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้พวกเราจะได้รับรู้รับทราบ ด้วยตัวของเราเองนะ เพียงแค่นี้ก็ น่าจะคุ้มแสนคุ้มนะถ้าหากว่าพวกเราทำจิตให้สงบให้ได้ในการบวชในครั้งนี้ ต่อไป ภายภาคหน้าจะค่อยศึกษาต่อไปอีกวันเมื่อสงบแล้วเป็นยังไงทำยังไง พื้นฐานเป็นยังไงในเมื่อ รู้รสแห่งความสงบแล้ว ผมว่าคงจะเกิดประโยชน์ มากทีเดียวนะ อันนี้แปลว่าได้ฝัง รากฝัง รากลึกในพระพุทธศาสนาคือทำจิตให้สงบคือภาคปฏิบัติแต่ถ้าเราเรียนรู้ทางฝ่ายปริยัติ มันไม่ลึกนะมันไม่แน่น เออ ถ้าว่าใครมีวาทะที่เหนือกว่า มีความรู้ที่เหนือกว่าชักนำที่เหนือกว่าเราเขวได้ง่ายๆเพราะเราไม่มีหลัก แต่ถ้าว่า เรามีหลักจิตของเราสงบไปพื้นฐานสักครั้งหนึ่งแล้ว ถึงใครจะพูดยังไงเราก็ยัง ลำลึกถึงและลึกถึงที่ว่าสมัยหนึ่งข้าทำจิตให้สงบ มันสงบได้ยังไงทำไมมันเป็นอย่างนั้น ด้วยอารมณ์อย่างนั้นทำไมมัน จิตใจมันมีความสุข ร่มเย็นเป็นสุขเหลือเกิน ถึงยังไงยังไงมันก็ถอนไม่ขึ้นจุดนั้นว่างั้นเถอะ เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายนะให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ เอาวันนี้ก็ฟังเทศน์สักกันหนึ่ง ฟังเทศน์หลวงตาสักกันหนึ่งนะเอานั่งสมาธิต่อนะทีนี้นะ